เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาไขปริศนาเขาวงกตในเกาะ Enkanomiya กันนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยว้ามาบริเวณเกาะของ Evil Knight Temple นะครับผมก็จะอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับมาที่เสาวาร์ปตรงนี้นะครับผมแล้วก็กระโดดจากด้านบนเนี่ยลงมาข้างล่างนะครับผมเราก็จะเจอ puzzle ตรงนี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นเขาวงกตแบบนี้ นะครับขั้นต่อมานะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาปรับลูกบาศก์ตรงนี้นะครับผมให้เป็นสีเหลืองหรือก็คือช่วงกลางวันนะครับผมสำหรับใครที่ปรับแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องปรับอีกนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะมีลูกบาศก์ให้เราเนี่ยปรับได้ถึง2ลูกบาศก์ด้วยกันนะครับผมก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ puzzle เนี่ยมันก็จะง่ายๆนะครับผมมันก็จะให้เราเนี่ยปรับนะครับผมไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นวงนอกนะครับผมอีกลูกบาศก์หนึ่งมันก็จะปรับวงข้างใน นะครับวิธีการแก้ puzzle นะครับผมให้เรา ดูแนวตั้งฉากตรงนี้นะครับผมข้างในกับข้างนอกเนี่ยจะเหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของข้างนอกเนี่ยให้เราปรับมุมตั้งฉากนะครับผมหันมาบริเวณตรงนี้นะครับผม นี่ แบบนี้นะครับ ให้บริเวณตั้งฉากเนี่ยนะครับผมมันหันมาตั้งฉากตรงนี้ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนให้ท่านผู้ชมดูง่ายๆนะครับผมก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนต่อมานะครับผมลูกบาศก์ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับ ไอ้สี่เหลี่ยมด้านในนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยปรับไอ้ตรงมุมฉากเนี่ยให้มันมาอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับผมปรับตามผมแบบนี้เลยนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ปรับเวลาเนี่ยมาเป็นช่วงกลางคืนนะครับผมก็ ปรับไป หลังจากที่เราปรับเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยเอาบาบาร่าหรือว่าตัวธาตุน้ำนะครับผมเข้ามาในทีมนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาตัวที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยตีเสาทั้งหมด4จุดนะครับผมไอ้ตรงสีเหลืองๆที่มันขึ้นมาแบบนี้นะครับผมมันจะเป็นเสาธาตุน้ำ นะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผม ก็เข้ามาตีนะครับผมตามนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราตีเสาน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะเปิดกล่องสีขาวเนี่ยให้เราไปเก็บกันนะครับผมก็จะเป็นกล่องในระดับสูงที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นกล่องนี้สำหรับการไขปริศนาในเขาวงกตเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็น quest ของ NPC ที่เป็น quest แยกนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตถัด quest ของ NPC ตัวนี้ไปอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นในคลิปเขาวงกตเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมรับฟังกันจนจบนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ